สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ฝรั่ง ฝรั่งแดงทับทิมสยาม ต้นที่เขา เอามาปลูก คราวนี้ ฝรั่งแดงทับทิมสยามเนี่ย ใบก็เป็นสีแดง ก้านก็เป็นสีแดง ลูก ลูกเขาก็เป็นสีแดง เนี่ย แดงหมด แต่เห็นเขาบอกว่า ไส้มันก็แดงไปด้วย ก็ไม่รู้อีกกี่เดือนเขาถึงจะใหญ่และแก่ถึงจะได้กิน อันนี้ปลูกได้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเดือนนี้ครับต้นเนี้ย ประมาณเจ็ดแปดเดือน ปีที่แล้ว ผ่านมานี่ก็ประมาณเจ็ดแปดเดือน มีต้นเดียวทั้งสวน ด้านหลังก็เป็นอินทผลัม ส่วนนี้ก็คือ <laughs> ได้มาแบบฟุกๆที่แรกเกือบตายแล้วครับนึกว่าฝรั่งธรรมดา กะจะฟันทิ้งอยู่แล้ว พอดี ใบเขาแดงลูกเขาแดงก็เลยไปเปิดดูในโทรศัพท์ใน YouTube มันกลายเป็น ฝรั่งทับทิมสยามพันธุ์ที่หายาก เออก็เลยต้องเก็บไว้ดูแลต่อ ไม่ไม่แน่ใจว่าลูกเนี้ย อีกกี่เดือนถึงจะได้กิน ถึงจะได้ดูต้นพันธุ์เขา ส่วนนี้คือสับปะรด สับปะรดปัตตเวีย อันนี้ก็งง ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ปลูกเขียวดีนะครับแต่ผมปลูกกลายเป็นสีแดง กลายเป็นสีแดงหมดเลย เออมันจะกลายพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ส่วนนู่นของ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้สับปะรดห้วยมุ่น แดดเผา แดดเผาเขาก้านไหม้เลย ก้านไหม้แต่ว่าต้น ก้านใบ สีขาว สีขาว ไม่แน่ใจว่า ตอนเขาใหญ่แล้วติดลูกลูกจะขาวด้วยหรือเปล่า ถ้าเป็นติดลูกออกมาสีขาวก็ถือว่า กลายเป็นพันธุ์ใหม่เลยนะครับนี่ จากห้วยมุ่น จะเป็นมุ่นอุ้ยปุ้ยหรือเปล่า อืม ก็ดูดีนะลำต้นเขาก็ดูแข็งแรงเขียว แต่ว่ามันขาวนี่เด็กไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา อืมมันก็แปลก แปลกมากๆเลย มันเป็นน่าจะเป็นกระดินมั้งครับ คงมีแร่ธาตุอะไรสักอย่างที่อยู่ในดินเนี่ยทำให้ต้นใบเขาขาวขึ้นมา ไม่ออกเขียว เอาละครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ